สวัสดีครับ ผมบอล Inside Material EP นี้ผมพามาอยู่ที่ Jim Thompson Flagship Store สาขาสุรวงศ์วันนี้ผมพามางานเปิดตัว Jim Thompson Home Furnishing Spring Collection 2023 ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมไปชมใน EP นี้กันครับ ผมพามาอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 เนี่ยจะชื่อว่า Jim Thompson Home Furnishing นะครับ เป็นเหมือนของตกแต่งของทาง Jim Thompson นะครับ ที่ทางคุณดาวดีไซเนอร์และทาง Jim Thompson เนี่ยได้คัดเลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับมาอยู่ในชั้นนี้นะครับ ก็แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่ซ้ำกันนะครับ เราสามารถมาซื้อได้ที่ชั้น 3 ตรงนี้ได้เลย ผมพาไปดูทีละชิ้นนะครับ ผมพามาชมแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์นี้ชื่อว่าเดอสยาม เป็นแบรนด์ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะเน้นเกี่ยวกับงานไม้นะครับ ผมว่าตัวนี้สวยเลย จะเป็นเหมือน daybed หรือเรียกว่าตั่งก็ได้นะครับ ทั้งเรื่อง detail ต่างๆ แล้วก็เรื่อง Design นะครับ ผมว่าก็เหมาะกับสไตล์เหมือน Oriental นะครับ ก็เอาไว้ใช้ที่บ้าน วางตั้งในบ้านตรงนี้ผมว่าสักมุมหนึ่งก็เก๋ๆแล้วก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมแบรนด์ตรงนู้นกันต่อนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์จาก Studio 21 จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแนวแนว antique เป็นงานไม้นะครับ ตรงนี้ก็เขาขายตั้งแต่โต๊ะตัวนี้นะครับ เก้าอี้ข้างๆของตกแต่งรวมถึงรูปวาดข้างหลังด้วยนะครับ บ้านใครแบบแนว antique นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงทางเข้าบ้านตรงนี้ผมว่าสวยแล้วก็เก๋ดีนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบลิ้นชักที่ใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นงานไม้กลิ่นอายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตรงนู้นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมอนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลย ตรงนี้สามารถซื้อและเอากลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ ตรงนี้จะเป็นของจิม ทอมป์สันเลยนะครับ ก็มีหลากหลายรูปทรงมากเลย เราจะเอาไปวางที่โซฟาเก๋ๆสักคู่หนึ่งอย่างเงี้ยผมว่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมแบรนด์ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตกแต่งนะครับที่ทางคุณดาวดีไซเนอร์และทาง Jim Thompson ได้คัดเลือกมาให้เราแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจากแบรนด์ Art Resources นะครับ อย่างเช่นกระจกกลมอันนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยเลย ทั้งเรื่องโทนสี Design แล้วก็เรื่อง texture นะครับ ที่เข้าชุดกับทางกล่องทิชชู่กล่องวางของ แล้วก็จะมีแบบหมอนมีกวางน้องกวางประมาณนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมว่าเป็นของตกแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ งานมันจะออกแบบ antique หน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจากแบรนด์ Neo ก็จะเป็นเหมือนตะกร้าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แบบมีด้านบนให้เราเลือกด้วย ผมว่าใครชอบแนวนี้หรือใครตกแต่งบ้านแนวนี้ก็มาชมได้ตรงนี้ได้นะครับ อย่างชั้นนี้นะครับก็จะมีอีกหลายแบรนด์นะครับ อีกหลายของตกแต่งมากเลยนะครับ ใครสนใจก็มาดูที่ชั้น 3 ตรงนี้ได้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ ก็คือชั้น 4 ชั้น 5 ตามผมไปชมในชั้น 4 นะครับ ผมพามาอยู่ที่ชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยก็จะเป็นเหมือน Home Furnishing Showroom นะครับ เป็นโชว์รูมตกแต่งผ้าของทาง Jim Thompson นะครับ ผมพาไปดูทีละห้องทีละโซนเลยนะครับ ห้องนี้นะครับมีชื่อว่า The Metal Alchemist นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตกแต่งที่เป็นแบบสไตล์ประมาณ Neo Classic นะครับ โทนสีเนี่ยก็จะเป็นโทนสีแบบเงินทองประมาณนี้นะครับ ผมว่าเป็นงาน Design ที่แบบค่อนข้างสวยเลย แล้วก็อย่างเรื่องผ้านะครับ ผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ คือทาง Jim Thompson ไม่ได้แบบทำผ้าที่เอาไว้ทำหมอนหรือทำแบบผ้าเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วย อย่างตัวนี้ก็จะมีแบบเหลือบที่เป็นแบบสีเงินสีทองนะครับ ผมว่าเอาไปตกแต่งบ้านหรือวางตรงมุมแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ที่ผมสนใจนะครับก็จะมีผนังตัวนี้นะครับที่เป็นเหมือนวอลเปเปอร์แล้วก็จะเป็นที่นั่งตัวนี้นะครับ อย่างด้านหลังผมเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบมาเป็นผ้าบุตกแต่งผนังนะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าพาลาโซนะครับ จะได้แบบกลิ่นอายความเป็นอิตาลีดามัสนะครับ ผมว่าลายค่อนข้างสวยเลยนะครับ เข้ากับงานสไตล์ที่เราออกแบบมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบผ้าเทปตกแต่งแบบนี้ด้วยนะครับ วิ่งรอบตามเนี่ยผมว่าให้ Design แล้วก็ได้จบในตัวของมันเองนะครับ อย่างตัวที่นั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบงานบุผ้านะครับ แล้วก็จะมี detail ก็คือมีผ้าเทปวิ่งคั่นระหว่างนี้นะครับ ผมว่าเป็น detail อีกชิ้นหนึ่งที่สวยแล้วก็เข้ากับงานผนังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องและโซนต่อไปนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า A Homage to Doris นะครับ ห้องนี้ดีไซเนอร์คุณดาวนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับ ก็คือคุณ Tony Duquette นะครับ ก็ทั้งโทนสีทั้งเรื่องสไตล์เนี่ยก็ผมว่าค่อนข้างสวยเลย จะเป็นสไตล์แบบ more is more นะครับ ทั้งโทนสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินจากโซฟาเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้ในห้องนะครับ ค่อนข้างยากเลย แต่ว่าคุณดาวเขาจับลงมาได้อย่างลงตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของห้องก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ โคมไฟผมว่าเป็นเหมือนจุดเด่นของห้องเลย ทำมาเป็นเหมือนปะการังนะครับ ให้อยู่ตรงกลางเป็น centerpiece ของห้องนะครับ ที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นตัวผนังตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าบุผนังนะครับ สีเขียวมาลาไคต์ผมว่าทั้งเรื่องลายนะครับ ทั้งเรื่องแบบโทนสีเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เข้ากับห้องสไตล์นี้ ทั้งที่เป็นผนังตรงนี้แล้วก็ที่เป็นฝ้าด้านบนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าสวยก็คือจะเป็นสีแดงนะครับที่เป็นงานไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานไม้ไผ่ที่เขาเอามาถักมาทอนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีแดงที่มันแบบดูตัดกัน แต่ว่ามันผสมผสานกันกับผนังที่เป็นสีเขียวมาลาไคต์ได้อย่างลงตัวนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า A Homage to Doris นะครับ จะเป็นห้องที่ชื่อเดียวกับห้องที่แล้ว แต่ว่าเป็นการเชื่อมโยงกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยดีไซเนอร์คุณดาวนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากห้องอาบแดดของคุณ Tony Duquette นะครับ ก็ดีไซเนอร์บ้านหลังเดียวกันนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลายนี้ที่เขาเอามาทำเป็น panel แล้วก็ทำมาเป็นฝ้าด้านบนนะครับ ตรงนี้ชื่อลายว่า Golden Sunbird นะครับ ผมว่าลายเขาที่เป็นแบบ background เป็นโทนสีแดงๆ แล้วก็จะมีลายแหลมๆที่เป็นดาวๆประมาณนี้นะครับ เขาทำออกมาได้สวยและลงตัวนะครับ ดูเข้ากับห้องสไตล์นี้มากเลยนะครับ นอกจากที่ทำออกมาเป็น panel แล้วก็เป็นแบบฝ้าแล้วนะครับ ยังมีแบบทำเป็นเหมือนโคมไฟที่เป็นติดฝ้าด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีออกมาลูกเล่นเป็นหมอนแบบนี้นะครับ เข้ากันกับหมอนตกแต่งแล้วก็โทนสีต่างๆ ที่ใช้ผ้าของทาง Jim Thompson นะครับ ตัวนี้ผมว่าก็เป็นเหมือนจุดเด่นของห้องนี้เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นแบบผ้าลายเสือนะครับ ก็วางตรงกลางเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่แบบเข้ากัน แล้วก็ดึงดูดให้มันห้องนี้ดูสวยขึ้นนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่แบบสีสันสดใสและดูสนุกสนานที่สุดเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Oat Hill นะครับ ดีไซเนอร์คุณดาวเนี่ยได้ออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ผมว่าจะเป็นแบบในส่วนผ้าบุผนังรอบห้องนะครับ จะทำจาก ผ้าไหมทอมือนะครับจาก Jim Thompson เลย ตัวนี้มีชื่อว่าชานตุงนะครับ เขาได้เลือกแบบโทนสีสดใสก็คือสีส้มกับสีชมพูเนี่ยที่แบบตัดกันนะครับ แล้วก็เอามาวางข้างๆกันเนี่ยได้อย่างลงตัว นอกจากผ้าไหมนะครับที่แบบทอมือทั้งห้องแล้วนะครับที่เป็นในส่วนของผนัง ผมว่าที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นผ้าม่านตัวนี้นะครับผ้าม่านตัวนี้เนี่ยจะทำจากลินินปักนะครับจะเป็นแบรนด์น้องของทาง Jim Thompson ชื่อว่า No.9 Thompson นะครับชื่อตัวนี้ชื่อว่า Stormy Weather นะครับผมว่าทั้งเรื่องแบบโทนสีแล้วก็เรื่อง detail ของผ้าเนี่ยผมว่าสวยแล้วก็เข้ากันกับผนังตรงนี้มากเลยนะครับรวมไปถึงพวกพ็อปของตกแต่งนะครับตัวนี้ก็มาจาก Art Resources นะครับก็จะมีแบบทั้งกระจกกลมด้านหลังแล้วก็จะมีแบบของตกแต่งที่เป็นกล่องประมาณนี้นะครับพอเอามาถูกจัดวางเป็นห้องเป็นโซนนี้นะครับผมว่าก็ดูเข้ากันแล้วก็สวยลงตัวนะครับ ผมพามาต่อที่ห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Wild Ember นะครับ ห้องนี้เนี่ยได้ถูกตกแต่งและออกแบบมาให้แบบดูลึกลับ ดูน่าหลงใหลนะครับ แล้วก็เป็นโทนสีเข้มเลยนะครับ สวยทั้งแบบทั้งผนังทั้งแบบของตกแต่งเลย ผมพามาดูด้านหลังนะครับ เป็น cupboard ตัวนี้จาก Milk Design นะครับเขาแบบ detail เขาค่อนข้างสวยเลย มีการเหมือนแบบลงรักแล้วก็แบบ Design มือจับเป็นสีทองๆประมาณนี้นะครับ ผนังด้านหลังนะครับผมถือว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้ได้เลยนะครับ มีชื่อว่า Metal Mall ผนังด้านหลังเนี่ยเป็นของ Jim Thompson ที่ทำจากผ้าไหม metallic นะครับที่แบบตัดด้วยด้ายสีดำเวลามันโดนไฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหลื่อมๆนะครับแล้วก็แบบดูสวยดูแบบระยิบระยับด้านหลังนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับห้องที่เป็นโทนสีนี้มากเลยนะครับผมพามาดูผนังด้านหลังตรงนี้นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมดูไกลๆนึกว่าเป็นผนังไม้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวอลเปเปอร์นะครับชื่อว่า Lacquer Wallpaper ของทาง Jim Thompson นะครับผมว่า detail เขาค่อนข้างสวยเลยมันออกโทนสีประมาณนี้เลยนะครับก็เขาทำตั้งแต่ผนังจนถึงฝ้าเลยนะครับผมว่ามันเข้ากันกับโทนสีที่เป็นโทนสีเข้มของห้องนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยไม่แพ้กันเลยก็คือผ้าม่านตัวนี้นะครับมีชื่อว่าไล่เลนะครับก็มาจากจังหวัดกระบี่ของบ้านเรานี่แหละตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบลายที่เป็นลายคลื่นลายที่เป็นผาหินปูนนะครับของทางไล่เลผมว่า detail เขาเนี่ยแบบสวยแล้วก็แบบมี texture ที่แบบเงางามนะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกสีที่มันให้เข้ากับห้องห้องนี้ได้นะครับผมว่าภาพรวมของห้องนี้มันดูแบบลึกลับน่าค้นหาก็จริงแต่ว่า detail แต่ละจุดเนี่ยมันแบบมันดูลงตัวแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ ผมพาขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ ชั้น 5 เนี่ยก็จะมีหลายห้องหลายโซนนะครับที่แตกต่างกันจากชั้นล่าง ผมพาไปชมห้องแรกตรงนี้นะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Number 9 Palm Beach Magic นะครับ Number 9 เนี่ยก็จะแตกต่างกับ Jim Thompson ด้านล่างนะครับ Number 9 เนี่ยจะดู fresh กว่าดูสดชื่นนะครับ อย่างห้องนี้นะครับโทนสีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีแบบเขียวส้มแบบที่ออกดูพาสเทลนะครับอยู่แบบริมทะเลประเทศอังกฤษนะครับดูแบบชนบทหน่อยเนาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบโทนสีเขียว แล้วก็เขาจะมีการผสมระหว่าง3 wallpaper ด้วยกันนะครับก็คือ wallpaper ที่เป็นโทนสีเขียวที่เป็นกลมเป็นเส้นตัดด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ pattern ที่เป็นลายดอกไม้ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็จะเป็นงานวาดมือตรงนู้นนะครับที่เป็นแบบเป็นต้นปาล์มนะครับที่อยู่ด้านหลังผมว่าเขาเอาทั้ง3 wallpaper นี้มารวมกันที่ผนังได้อย่างลงตัวเลยนะครับ โทนสีแล้วก็งานเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะเป็นงานหวาย ผมว่าก็ได้กลิ่นอายแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้จริง ๆ เลยนะครับ ผมพาไปชมผ้าม่านด้านนู้นนะครับผมเห็นแล้วมันสวยดี ผ้าม่านด้านหลังเป็นของ Number 9 นะครับ เป็นลายที่ขายดีนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Monkey Business ผมว่านอกจากลายที่แบบสวยแล้วนะครับ โทนสีแล้วก็สามารถเลือกให้ match กับห้องห้องนั้นได้ด้วยนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Fox Linton Timeless Neutral นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Fox Linton เลย Fox Linton เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษที่ทาง Jim Thompson ได้ซื้อเข้ามานะครับ ผมว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยก็จะดูแบบเรียบหรูนะครับจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็แบบได้detail จากผ้า จะมีการผสมจากผ้าหลายๆชนิด จากผ้าวูผ้าอะไรต่างๆ ที่เอามาทำเป็นผ้าม่านหรือแบบผ้าที่แบบตกแต่ง งานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยดูแบบสวยยั่งยืนนะครับ เรียบง่าย แต่ว่ามีความหรูหราในตัวเองด้วยนะครับ ห้องนี้มีชื่อห้องว่า Two Room Terrace นะครับทางดีไซเนอร์ได้ออกแบบมาให้มันอยู่เหมือนเป็น outdoor นะครับ ทางแบรนด์ Jim Thompson ก็ได้แบบเน้นพวกผ้านะครับ ที่แบบใช้กับงาน outdoor ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็น Quick Dry Technology นะครับ หรือจะเป็นแบบผ้าสะท้อนน้ำนี่แหละ ก็สามารถเช็ดออกได้เวลาโดนน้ำหรืออะไรหกนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นผ้าม่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าม่านโปร่งแสงนะครับ ชื่อว่า Chanel ทำจากผ้าฝ้ายลินินนะครับ ผมว่าในความ detail เขาเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันแบบใช้ในงานโปร่งแสง ใครต้องการห้องที่มีแสง แต่ว่ายังมีผ้าม่านให้แบบแสงลอดเข้ามาหน่อยๆ ทั้งเรื่อง detail และความสวยใช้ได้เลยนะครับ อย่างโซนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนโซนที่เราสามารถเลือกผ้าได้นะครับ สามารถ custom ผ้าได้ว่าเราจะใช้กับตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลอกหมอนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของผ้าบุตกแต่งผนังตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ เรามาเลือกลายตรงนี้ได้เลย แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็สามารถเลือกแบบ ผ้าเทปนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเย็บตามขอบหรือตามมุมต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถเลือก custom ได้หมดเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ทั้งชั้น 4 ชั้น 5 เลยก็มาอยู่ในโซนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Inside Material EP นี้ที่ผมพามาชม Jim Thompson Flagship Store สาขาสุรวงศ์นะครับ สาขานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงาน Home Furnishing นะครับเกี่ยวกับของตกแต่ง ผมพามาดูชั้น 4 ชั้น 5 ที่เป็นแบบที่เขาตกแต่งไว้แล้วนะครับ เป็นโทนสีสไตล์ที่ต่างกันออกไปนะครับ ที่นี่นะครับนอกจากเราจะมาเดินชมปกติแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของ photo ที่เป็น AR นะครับในแต่ละห้องด้วยนะครับ เมื่อเราสแกนเสร็จปุ๊บก็จะมี Material ต่างๆ detail ต่างๆ ขึ้นมาในมือถือของเรานะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว EP หน้าผมจะพาไปชมโชว์รูมไหนงาน Design อะไรนะครับ ตามผมไปชมใน EP หน้า ขอบคุณครับ